รู้จักแป้งได้ยังไงคะ
รู้จักคุณแป้งก็เพราะว่าแม่ๆเพื่อนในกลุ่มแม่ๆเขาแนะนำมา
อืม
ว่าตัวแทนคนนี้น่ารักลองคุยดูอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกก็คือสนใจจะซื้อประกันให้ สนใจจะซื้อให้ลูกสาวเพราะว่าลูกสาวจะเข้าโรงเรียนแม่ๆเขาก็เลยแนะนำมา สิ่งที่ประทับใจในตัวคุณแป้งก็คือว่า เวลาสมมติถ้าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเวลา เข้าโรงพยาบาลหรือว่าต้องมีการเบิกต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็จะติดต่อได้คุณแป้งได้เสมอ แล้วก็ถ้า มีการแอดมิดก็คุณแป้งก็จะมาหามาเยี่ยมถึงที่โรงพยาบาลเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ แม้กระทั่งแบบเรื่องเล็กน้อยๆเช่นแบบส่วนลดค่าห้องส่วนลดอะไรเงี้ยคุณแป้งก็จะพยายามหาให้ช่วยหาให้นิดๆหน่อยๆหรือว่าเยอะแล้วแต่โอกาสอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คิดยังไงกับประกันคะคุณ
คิดยังไงกับประกันชีวิตคือตอนแรกอะ ตั้งแต่แรกเลยเป็นคนที่แอนตี้ประกันชีวิตมากประกันทุกอย่างคิดว่าแบบ ไม่จำเป็นต้องทำหรอกมัน โอ้ยมันค่าใช้จ่ายสูงไม่จำเป็นหรอกโอ้ยฉันไม่ป่วยหรอกป่วยฉันก็ไปหาหมอเอายากลับมากินบ้านก็ไม่เป็นไรแล้วอะไรเงี้ยลูกก็ไม่เคยทำประกันให้เลยจนกระทั่งถึงวัยที่เข้าโรงเรียน เขาก็เตือนเพื่อนๆก็เตือนมาบอก ต้องทำยังไงก็ต้องทำต้องทำ ก็ยังไม่สนใจอีกจนมานาทีสุดท้ายทนเสียงรบเร้าไม่ไหวก็เลยโอเคตัดสินใจทำก็ได้อะทำเผื่อไว้ละกันอะไรเงี้ย พอทำเสร็จโอ้โห เข้าใจเลยว่าประกันชีวิตสำคัญยังไงประกันสุขภาพสำคัญยังไง ในวันที่แบบจำเป็นต้องการใช้วันที่ป่วยวันที่เจ็บป่วย ขึ้นมาเงี้ยถึงแบบคุณมีเงินจำนวนมาก คุณกลับไปขอซื้อประกันณวันที่คุณปฏิเสธอ่ะมัน คุณก็ไม่มีทางซื้อได้คุณไม่มีทางได้ซื้อประกันเขาเรียกอะไรนะคุณไม่ เขาไม่ขายคุณหรอกเขาไม่ขายคุณหรอกในวันที่คุณจำเป็นต้องใช้แต่ในเมื่อ วันนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้อะมันก็เหมือนค่าความเสี่ยงอะว่าแบบที่เราจะต้องจ่ายไปว่าแบบโอเค จ่ายเพื่ออนาคตจำเป็นหรือไม่จำเป็นใช้ไม่รู้แต่ว่าจะบอกว่าการที่มีประกันชีวิตมันช่วย ทำให้คุณสบายใจว่าคุณเจ็บป่วยยังไงก็มีคน support คุณแน่ๆอะไรเงี้ยมีค่าใช้จ่ายก้อนนึงว่า support ยังไงเราปลอดภัยแล้วเวลาเราไปหาหมอเราก็บอกหมอได้เลยว่าเต็มที่เลยค่ะ อย่างเงี้ย